ก็เหมือนเดิมนั่งได้เลยนะครับเก้าอี้
สวัสดีค่ะเฮียโป้งคุณธนกิจนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณบุญชูนะคะ
ออกไปข้างนอกบอกกันต่อไปด้วยการแข่งขันตะกร้อบ่วงรอบชิงชนะเลิศ3 คืนนะครับน็อก ทุกคืนไม่มีเตะเข้ารอบนะพี่นันนะ
ตะกร้อมีทั้งหมด3 คืนนะคะเตะน็อกเลยทุกคืนนะคะคืนละ3 คณะ
ถ้าพร้อมแล้วนักกีฬาจับลูก วันนี้ไม่ห้ามอะไรเลยนะ ไฟมีหมด
แต่ว่าทีมไหน
พร้อม
มีทีมไหนบ้างเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งนะคะเพราะว่า
ปรบมือสักครั้งครับเริ่ม
ทางด้านนับเปียเป็นคนเชิญตะกร้อนะคะแอดมินยังไม่ทราบว่ามีทีมอะไรนะคะ
ทำการแข่งขัน เอาละ ตอนนี้เริ่มแล้วผู้ชมคณะแรกเปิดทางเทศกาลงานปีวัด โคกกระเหมาฉากแรกออกไปนู่นเลยไว้
เสี ยงโฆษก
ในยักษ์
ชัดเกินใช่ไหมคะ
วันนี้มาดูมาชมกัน รอบชิงชนะเลิศกับสวัสดีแฟนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สด แล้วก็อวยพรวันเกิดผมเมื่อเดือนก่อนกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่าน10 คะแนนครับเอาเดือนนี้ ก็หลายร้อยหลายพันคนผู้ชมนะวันนี้ดูครับชุดนี้มีโอกาสทำให้เยอะ ขยับมา ไม่ถึงหลักเก้าจบนะพี่พรบอกไว้ก่อน พอเอาจริงแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีรถใครช่วยขยับไปนิดหนึ่งนะรถอีซูซูสีขาว
เสียงคมชัดนะคะ
น่าจะป้ายพิษณุโลกหรือสุรินทร์นู้น
สวัสดีครับโอ๊ต
มาไกลด้วย ยังไงก็
สวัสดีคุณต้อยอินเตอร์นะคะที่หนึ่งตลอดไปสวัสดีค่ะ
ช่วง 4 โมงเย็นนะผู้ชมนะพื้นที่ตรงนี้ก็ขอใช้ทำการแข่งขันตะกร้อลอดบ่วงแล้วกัน
วันนี้เราใช้กติกาสากลเลยนะคะมีไฟห่วง
3 คืน แต่ต่อไปพี่นันอย่าทำไปเล่นนะพี่นันนะถ้วยใบเดียวด้วยให้ปู่แปดได้แชมป์ไว้ประดับวงการ
นะคะ ติดตามมาจาก YouTube ขอบพระคุณมากเลยค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ประดับ งานเลยนะพี่พรนะ 10 คะแนนได้15 ไปได้ไปได้ถ้าได้แชมป์งานนี้งานเราสนุก15 แต้มไหลผู้เล่นหมายเลข7ไปเลยไปเลยขยับขยื่น
สวัสดีคุณทรงยศนะคะ
เริ่มดีเริ่มดี เอาละตั้งก็ละ3 ใบมันจะหนีไปไหนนนดับ เอาละสิครับค่อยๆไว้แน็กไว้04นะ เอาละตั้งมา จากหน้าทางไว้
ติดตามมาจาก YouTube เลยนะคะ
7 ครับ ไหล
มี FC หลายท่านนะคะ
เอาไว้ เอาไว้อย่าทำเป็นเล่นนะบอกไว้ก่อน 10 คะแนนครับหัวหมายเลข7ได้แต้ม
อยากให้แอดมินทำ YouTube บ้างนะคะ แต่ก็บอกตรงๆเลยค่ะแอดมินทำไม่เป็น
เริ่มและผู้ชมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 50 คะแนนค่ะ
ใครจะเป็นหนึ่ง ไหลเต็ม เล่นท่าอื่นต่อไป
65คะแนนแล้วค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วยินดีต้อนรับกับปรากฏท่านใน10 คะแนนครับนั่งเลยนั่งเลยป๋า วันนี้ทานข้าวให้เรียบร้อยอิ่มหนำสำราญไปกับเชฟวัดโคกขเหมา
คุณวิชาญสวัสดีค่ะ
ปีนี้กับข้าวอร่อย ไหล15ยังไม่ดึกเลยครับข้าวต้มมัดเสิร์ฟตัวค่ำ 10 คะแนนแพ้หมายเลข
สวัสดีนะคะพี่ธนิตนะคะ FC จากฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้ได้มาพบกันแล้วนะคะไม่ได้พบกันมานานนะคะ
10ได้แต้ม แพ้เบอร์ 4แพ้เบอร์
โคศกเหงาปากจะแย่แล้วค่ะ
4 เอาละ 15แม่ระยะทำการเลยนะพี่นันนะไหล15หัวหน้าทีมคุณพรนันนั้น ยาวไปนะพรยาวไป ไปครับมา เอาละดักหน้าเท้า วันนี้ได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะพี่พรนะแต่วันนี้ผมเอาแชมป์ละกันที่นี่ เอาละตั้งไว้ ไล่กันไปนะจ๊ะ สวยค่อยๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆกินค่อยๆคำ
ติดตามอยู่ครับขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณ
ดูโค้ง
ลือชัยนะคะ
20จับได้จับได้3 นาที100 แต้ม
ทีมนี้ศิษย์หลวงปู่แปลกค่ะจากสมุทรสาครนะคะวัดโกกากในนะคะ
เอาละช้าไว้ คืนแรก ผู้ชม ลองลิ้มชิมลางประเภทมือใหม่รอบชิงชนะเลิศ
แชร์ให้แล้วขอบคุณมากเลยค่ะพี่พินโยนะคะ
บอกกันต่อไปด้วยนะวันพรุ่งนี้เหมือนเดิม15 คะแนนเอาละวะ
เดี๋ยวเจอกันที่วัดโกกากในนะคะ
หลักพันพี่นันเชื่อผมเชื่อได้ทุกทีมขยับ
ตอนนี้ 115คะแนนค่ะ
ไหลกันไป15เอาละ7ตั้ง ไฟเปล่าเยี่ยมมีไฟเก็บให้หมดแต่10 คะแนนไม่หลุดออกไปอีก เอาละเช้าไป
แชร์ให้แล้วขอบพระคุณมากเลยนะคะ
3ทีนี้มันดูง่ายผู้ชมใครจะแพ้ใครจะชนะนี่ไม่ดูครับ
อ๋อทีมจังหวัดผมเลยใช่ไหมคะ
ขยับนะ แต่กลับไปเสลูกนี้ ไหล
วันนี้มีนครปฐม 2ทีมนะคะแล้วก็
15 ดักหน้าเท้า โอ้โห ขยับเตะให้มันแรงหน่อยแต่จะ
สมุทรสาคร1 ทีมค่ะ
เตะแล้ววิ่งตามนี่มันยังไง
สวัสดีค่ะคุณน้อง
ขยับ
จำได้แล้วคุณน้องนะคะ
ทำเหมือน นี่มึงดูนี่
สวัสดีคุณชัยสุดซอยนะคะ
ดูหลานมันทำเลยนะ15 แต้ม เอาละไล่15 คะแนนชุดนี้บอกเลยนะพี่นันนะ ยังไม่บอกวันถ้าเตะหลักพันแต้มวันละมุดมาได้เลย นี่เขาเชิญรอไว้เลยนะแต่ต้องเตะหลักพันถ้า900ไม่ต้อง นะเปียกเขาสั่งผมเลยสายตรงเลยถ้าหลักพันนะวันละมุดเดี๋ยวหาวันลงให้
ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่น้อง
เนี่ยชุดเนี้ย10 คะแนนครับได้แต้ม
มันมีรถปิกอัพนะคะขวางอยู่
เอา อยากดู
1 คันนะคะ
หลักพันมันไม่ไกลไม่ไกล
ทำให้ผู้ชมก็เข้ามาดูไม่ได้นะคะ
เอาละช้าไว้
ทางวัดได้ประกาศ
สวย
เครื่องขยายเสียงตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะก็ยังไม่มีมาขยับให้นะคะ
ค่อยๆแม่บรรยากาศดีอากาศดีผู้ชม ประมาณเกือบ 5 รอบ แดดล่มลมตกแม่10 คะแนนครับ
มันก็เลยขวาง
โอ้โหตาพรอยากมาวันละมุดเดือนหน้าก่อนจะงานเรานะพี่พรนะ
ทางผู้ชม
เรามาต้องจัดหนัก
อ๋อรอชมงานถ้วยใช่ไหมคะ
จัดเต็ม แชมป์แล้วก็ได้ถ้วยได้เงินบำรุงทีมด้วย
ใครอยากชมโฆษกเตะตะกร้อนะคะวันที่ 6 ที่7ที่
จัดไป แต่จะเขาเล่นแปลกๆไว้วันนี้
8 นะคะ ที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะ
ขยับ
เดี๋ยวโปรแกรมมาเดี๋ยวแอดมินจะลงให้
เอาละช้าไหม โอ้ง
ชมทางเพจนะคะ
20 แต่กันไปในนน
ฝากกดติดตามเพจสโมสรราชนาวีไว้ด้วยนะคะ
ข้างบวง ชนโอ้โห สอนตัวดีผู้ชมข้ามกลับมา เอาเลยที่ครับ แต่กลับไปเสนันเยี่ยม10 คะแนนครับได้แต้มเบอร์10เบอร์10 เอาเราวะมาไกลมาไกล
เสียดายมาก
เอาละช้าง10 คะแนนครับเดี๋ยวก็รู้
สวัสดีค่ะคุณเด่นดวงนะคะสวัสดีค่ะพี่เตา
วันนี้นะเทศบาลห้วยภูผู้ชม
ตะกร้อต้นกล้านะคะสวัสดีค่ะ
นายกมานะ
ถ้ายังไงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นิดหนึ่งนะคะ
ไหวไหมนายกวันนี้กับชุดนี้ สูสีนะผมบอกให้ ขยับ แปะกับไปสี่
สวัสดีผู้ชมทั้ง100 กว่าท่านด้วยนะคะ
ดักหน้าเท้า 10 คะแน
ตอนนี้เป็นคณะแรกนะคะศิษย์ปู่แปลกนะคะ
นโอ้โห ทำให้เยอะพี่นัน
ตอนนี้ทำคะแนนอยู่ที่
ถ้วยในใบเดียวผมบอกให้
210 คะแนนค่ะ
ทำให้เยอะ
คณะแรกนะคะ
ไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ
แต่ละคืนน็อกเลยนะคะไม่ได้เตะเข้ารอบนะคะ
กราบขอบพระคุณครับแม่ครัวเอาข้าวต้มมาให้ตั้งหัวค่ำเลย ต้องเหน็ดเหนื่อยกันอีกหลายงานนะแม่นะอีกประมาณ7 วันละ ทั้งก็สวยทั้งก็ต้มของหลัง
มาเชียร์อ๋อมาเชียร์เฮียชัยใช่ไหมคะ
เอาละไปยังไงทนายโจ๊ก ขยับไปยื่นไอ้ที่ดูมาจำไว้มั่ง ไม่ใช่ไปดูอย่างเดียวตะกอนข้ามเข้าไปอีก ขยับ ดักหน้าเท้า แปะกลับไปหมายเลข10โอ้โหหลุดออกไปอีก ปับเพียบเปล่าไก่ละว้อย เวลาตีแต้มดีผู้ชมตอนนี้6 นาทีเศษไหลโอ้โหผู้ชมดวงไม่ค่อยดีเว้ยเข้าแล้วหลุดเข้าแล้วหลุดไหลลูกอะชุดนี้ เอากัน210โค้ง20หลักพันอย่างเดียว เอาละวะ มีโอกาสนะพี่นันผมมองแล้วน่าจะได้ ตัวละ200นี่มีตั้ง3ตัวนะได้แต้ม10 คะแนนครับหมายเลข
สวัสดีค่ะคุณโอเล่นะคะ
10 เอาละเซนันเสือสีนวลหมายเลข 10
FC จากนคร
ขยับ
ศรีธรรมราชนะคะสวัสดีค่ะ
เอาละ 10 ตั้ง ศีรษะทนายโชค
สวัสดีคุณคำพีนะคะ
เอาละตั้ง โอ้โหลูกนี้เฉียบขาด
เป็น FC เฮียชัยใช่ไหมคะ
10 คะแนนครับหมายเลข4ได้แต้ม
สวัสดีคุณดังหน้าวัดนะคะคุณวิรัตนะคะ
มาได้มาได้ เอาละดัก ไหล15ลอยไว้ลอยไว้
สวัสดีผู้ชมทั้ง
ดักหน้าเท้า 10 คะแนนหมายเลข 4 โอ้หลักพันไม่น่าจะ
120 ท่านด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ บางท่านที่เราไม่ได้เอ่ยชื่อหรือว่าอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ
หลักพันไม่น่าจะ 240 ลมไม่ค่อยมีเอาก่อน
กราบสวัสดีทุกท่านขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะ
ขยับ2ค่อยๆค่อยๆใจเย็นไว้โดกอย่างเดียว ลอยไว้ไหลโอ้โห
อ๋อ
ดูผู้ชม
อยากให้มีงานวัดบางช้างเหนือปีละ 2 ครั้งเลยใช่ไหมคะ
ดักมา แต่กลับไปในนน โค้ง20ศีรษะหันแล้ว
ใช่ค่ะแอดมินก็อยากให้มีนะคะ
แดงหันแล้วเว้ยไหลเหลือง
เพราะว่าลูกชายแอดมินก็เรียนที่นาคประสิทธิ์นะคะใกล้บ้านด้วย
แดงโอ้โหเลย เอาแล้วนะปืนดักโค้ง20มันต้องหลักพันนะพี่นันนะข้ามกลับมา
ในหม้อ
แปกลับไป
เอาให้แม่แก้ว
8 ลอยไว้ลอยไว้เข้าก่อนอย่าหยุดนานสิจะจบ10 คะแนนเข้าแดง แปดก็200นะผู้ชมจุดนี้
สวัสดีค่ะพี่พินิจนะคะ
250 ไฟเปล่าเยี่ยมโอ้โหมาดีผู้ช
ตอนนี้ 250 250นะคะ
มีโอกาสต้องหลักพัน ไต่กันไป15คะแนนครับหมายเลข10คุณสนั่นเสือศรีนวล
สวัสดีพี่นัทปทุมนะคะหายไปเลย
จัดงานที่ศาลเจ้าพ่อดอนยาวผู้ชม
ใช่ค่ะปีนี้แอดมินก็งงนะคะ
วันที่
มีนาไม่มีงานนะคะมีแค่ต้นเดือนนะคะ
11 12 เมษายนนี้แหละเทศกาลมหาสงกรานต์
ปกติมีนาก็งานเยอะนะคะแต่ทีนี้งานจะมาลุมกันช่วง
ขยับ แต่กับไปพิยัก
เมษาค่ะมาชนกันหลายงานเลยนะคะ
เอาให้โอกาสจับได้
บางงานโคศกก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่างานชนกันนะคะ
จากนั้นต่อไปครับไปส่งรายชื่อ บัตรการกุศลจำแนกแจกจ่ายยังนะเปียกเอายังสีเหลืองนะ
เป็นไปได้แอดมินก็อยากให้โคศกแยกล่างได้ค่ะ
ใบละ10 บาทผู้ชมน้ำมันพืช
พอมันไปชนกันแล้วเราก็เสียงานนะคะ
3 ขวด จัดไว้ น้ำมันพืช 3ขวดผู้ชม
เสียดายนะคะ สวัสดีพี่เปียกประเสริฐนะคะสวัสดีค่ะ
ใครจะทำบุญกับทางวัดผ่านไลฟ์สดก็เชิญนะเปียกนะก็โอนผ่านไลฟ์สดเพื่อจะ
สวัสดีคุณวิเชษนะคะ
มาลุ้นกับบัตรการกุศลทางวัดก็ได้101ก็10ใบนะ
FC บอกว่า
หามา
อยากให้มันจัดวัดบาง
เอาละตั้ง
สองครั้งเลย
ช้าไปช้าไป ไล่กันไป15 FC ไลฟ์สดบอกว่าอยากให้ไปจัดวัดบางช้างเหนือปีละ2 ครั้งเลยไอ้ครั้งแรกทางวัดออกตังไอ้ครั้งสองให้คนที่จะให้จัดออกได้ไหม ถามเขาให้หน่อยได้ไหมข้ามกันไปอีกผมไปภาคฟรีได้ไล่15แต้มผู้เล่นหมายเลข 10 เอานะพี่นันนะเพื่อนทีมของเรา2รวมเป็น1นะพร15แต้ม
สวัสดีค่ะพี่ไพบูลย์สมบูรณ์ศิลป์นะคะ ตอนนี้
โอ้พอไม่มีผู้ใหญ่จอยเตะดีนะพี่นันนะโอ้จุดนี้สุดยอด
305 แต้มแล้วนะคะ 305
โอ้15แต้ม
วันอาทิตย์
วินเทจหมูกระทะหรือว่าไส้เดือนหมูกระทะ
วันอาทิตย์จะไปหาเขายัง
เข้ามาดูเข้ามาชมไลฟ์สดด้วย
วันอาทิตย์บอกไม่ต้องไปแล้ววันอาทิตย์ไม่ต้องไปแล้ว
เดี๋ยววันอาทิตย์นี่จะได้ไปนะไส้เดือนหมูกระทะข้ามกลับมาผมนัดเอาไว้วันอาทิตย์นี่นะพร ขยับ15ไหลกลับไปพี่นั้นอย่างไงวันนี้หมายเลข10โอ้โห
โอ้ยหลุดหมดเลยค่ะ
15โอ้โหเป็นอย่างเนี้ย
หลายลูกแล้วนะคะแต่ก็เข้าไปแล้วก็หลุดกลับมาใหม่
ขยับไปไหลเข้าเบาๆเลยทีไหลแต่พ่อมึงเนี่ยนะโอ้โธ่ พ่อมึงปลาเล้าปลาโลมเห็นไหมใบละ10 บาทครับคุณแม่ทำบุญให้กับทางวัดใบละ10 บาทเล็กๆน้อยๆเศษสตุ้งสตังของท่านนะ
ตอนนี้ 335ค่ะ
จะช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์ของวัดโคกกระเหมาร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระมหากำไลนะผู้ชมนะเลื่อนสมณศักดิ์ผู้ชมโอ้โหปีนี้ถือว่ายิ่งใหญ่สมงานอลังการผู้ชม10
335 คะแนน
คะแนนครับหมายเลข7ได้แต้มป๋าว่าไงป๋ากี่ใบดีครับป๋ากล เอาน้ำมันกลับบ้านไหมป๋า15เอาน้ำมันไปฝากแม่บ้านจะเอาไปทอดเอาไปต้มเอาไปตุ๋นเอาไปโอ้ได้ทุกอย่าง วันนี้นะน้ำมันพืชของทางวัด3 ขวด10 บาท
สวัสดีคุณเสือเท่าเจ้าเล่ห์นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องไปห้างแมคโครโลตัส
สวัสดีคุณสมโพธนะคะใช่ไหม
วันพรุ่งนี้ เซ็นทรัลว่าเปิดใหม่ๆ 3 ขวด10 บาทมีไหมไปดูกัน
สวัสดีคุณวุฒินะคะ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่345นะคะ
นครปฐมผู้ชม10 คะแนนครับได้แต้ม
345
ลุยเลยพิยะลุยเลย
355 แล้วค่ะ
ทำไม่เยอะทำไม่เยอะ เอาละตั้งมา ไล่กันไป
สวัสดีนะคะพี่ดวงเล็กงามนะคะสวัสดีค่ะ
15โอ้โห บ่วงแบบนี้มันต้องทีละลูกนะพี่ยักษ์นะ ลูกเสิร์ฟอย่างเดียวพี่นัน แต่กันไป8 คะแนนเอาละช้า
สวัสดีนะคะนายอำเภอเลิศยศแย้มพายนะคะ
ไหล เยี่ยม ขยับ ดักหน้าเท้า เอาละตั้งมา ครับสวัสดีครับท่านนายอำเภอเลิศยศแย้มพายจากโน่นแหละครับบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เดี๋ยวไว้ต้นเดือนพฤษภานะคะพบกันนะคะ
เดี๋ยววันที่ 1 2 3 4 เจอกันที่ งานท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์มหัศจรรย์เมืองสามอ่าว
สวัสดีนะคะคุณสมพงษ์นะคะ วันนั้นน่าเสียดายนะคะวันที่
ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบผู้ชมไปพบกันที่
23นะคะ ที่
นู่นเลยนะ
ยันฮีคาเฟ่นะคะยกเลิกนะคะ
อ่าวมะนาว
เลยไม่ได้พบกันเลยนะคะ
ไปไหมพี่พรไปไหม หรือว่ายังไม่รู้ไม่ได้บังคับนะถ้าจะไปก็ไป
แต่ก็สุดวิสัยนะคะพายุลงนะคะ
จะต้องออกจากบ้านประมาณเที่ยงแล้ว
สถานที่จัดงานท่วมหมดเลยค่ะ
ถ้าจะไปเที่ยวก็บอกแต่บางยำแพทย์เขาไปทุกปีบางปีไม่มีเขายังไปกันเลย
สวัสดีนะคะ ผู้ช่วยสงกรานต์อุบลนะคะ
เอาละตั้งไว้
สวัสดีค่ะเดี๋ยว
ดักหน้าเท้าไว้
วันอาทิตย์เจอกันค่ะผู้ช่วยสงก้รานต์
โอ งเฉียบขาดสวยได้แต้มเต็ม
หลวงปู่แปลกแข่งอยู่ค่ะ
13 นาทีผ่านแต้มตอนนี้ 385เป็นตัวเลขที่บอกได้เลยว่ามีโอกาสลุ้นแชมป์ครับอีก
ตอนนี้หลวงปู่แปลกแข่งอยู่ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะพี่ยาว
25ดีนะโดนนาฬิกาไว้นนไว้ไม่อย่างนั้นไม่มีโอกาสโดนไฟไปก่อน
สวัสดีคุณสุรศักดิ์นะคะ
เร็ว เอาละเว้ยลุยเลยลุยเลย
คะแนนตอนนี้อยู่ที่
7ตั้ง
410คะแนนนะคะ
บัตรการกุศลทั้งหมดแล้วก็
410นะคะ
จะล้วงจับจบขึ้นมานะ
สวัสดีค่ะอบตมัน
จำแนกแจกจ่ายออกไปนะครับบัตรสีเหลืองใครจะได้ลุ้นนะครับท่านใดถือไว้ จับรอบหนึ่งก็จบกันนะจับครั้งเดียวไหล15นอกจากจับแล้วไม่มีใครถูกก็จะจับต่อโค้งเร็วไกลนะไกลนะขอเชิญนะผู้ชมมานั่งเชียร์นั่งชมกัน3 คืนด้วยกันงานประจำปีที่มีแต่ก็รถบ่วง15 แต้มงานเลิกวันที่3หยุดวันที่4เดี๋ยววันที่5ไปชมกันต่อที่วัดละมุด10 คะแนนครับเบอร์10 4ต้องล้วงนะ4ถ้าจะหวังพึ่งหมายเลข4คงจะยากนะพี่พรนะ
คะแนนตอนนี้ 435 ค่ะ
ไอ้นั่นเขาไม่ซ้อม ได้ข่าวว่าปิดจะกิจการไปแล้วมั้งร้านข้าวอ่ะปิดไปยังไม่รู้โต้ละหองละแหงกัน
445
ค่อยๆวันนั้นเราทำท่าจะไปกินกลัวมั้งกลัวเราจะกินฟรีแม่งรีบปิดร้านเลยเอาละตั้งไว้
สวัสดีคุณปรีดาสิริผลนะคะ
ไปกับไปวิยัต 445เอาละตั้งมา โค้ง20แต่กับไปนะจ๊ะ
สวัสดีคุณทัศนัยนะคะ
เอาละ10ตั้งค่อยๆไม่ต้องรีบบัตรสีเหลืองครับใกล้จะหมดนะเหลือประมาณ4ใบ
เบอร์8นะคะ
ใครจะเอาบอกไปละ10
ได้
บาท
ป้า
เอาละตั้ง
ป้า
มาแล้วมาแล้วแต่กลับไปพี่นั้น14 นาทีครึ่ง10 คะแนนแต่ในนน เอาละว่า
เบอร์8
ไปเลยไปเลย
ห่วงลูกละ100
เอาละวะ ช้าไว้ช้าไว้ข้างกลับมา
สวัสดีค่ะอบต.
วันนี้แต่ช้างไม่มา
กลับไปแล้วเหรอคะ
เบอร์8 ข้างบวงลูกละร้อย จัดไป เอาละตั้ง แปรกลับไป7เร็ว
รอเชียร์ห้วยภูนะคะ
ลูกข้างบวงนะเบอร์8 ลูกละร้อย
ห้วยภูคณะต่อไปนะคะ คณะที่ 2 เทศบาลห้วยภูนะคะ
ไม่อั้น ตีได้เลย 15 คะแนนแต่เบอร์ 7 นี่
แล้ววันนี้ปิดท้ายด้วยมิตรบ้านใหม่ค่ะ
ได้แต้มไปเลยไปเลยบัตรจะกุศลเหมือนเดิม
สวัสดีคุณกิตติสุโกเพชรนะคะ
อีก 15แน็กโด่งหน่อยเว้ย10 คะแนนในนนท์
สุภาพรนะคะ
ครั้งที่ 3 เต็ม
ขอบคุณที่ไลฟ์สดให้ดู ไม่เป็นไรเลยค่ะ
480 โอ้ 15 นาทีพี่นัน
แอดมินยินดีนะคะขอแค่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดนะคะ
480 ใช้ได้ ทางบวง 15 เอาระดับมา ช่วยกันช่วยกัน
แอดมินอยากไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชมนะคะเพื่อเป็นการ
สวยโอ้โหแบบนี้ไม่รอด
อนุรักษ์กีฬาไทยๆไว้นะคะ
ไม่เหลือผู้ชม เตรียมตัวเลยครับเตรียมตัว
มากเลยค่ะ
มาแล้วของฝากจากห้วยภูโค้งหลัง โอเลี้ยงเจ้าเก่า
สวัสดีค่ะคุณทัศนีนะคะจากจันทบุรีนะคะ
แล้ววันนี้เอาผัดไทยใกล้บูดมาฝากป่ะไม่มีนะ
สวัสดีคุณบอยนะคะคลองบ่อนะคะพี่หน่อยเตะไหม
โอ้ผัดไทยอร่อยที่ห้วยภู ของคุณแม่อะไรก็ไม่รู้นะ เอาละข้างบวง
ฟ้า
ไปกลับมา
FC ถามพี่หน่อยเตะไหม้
โอ งค่อยๆดับหน้าเท้า
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้
FC เขาถามมาว่าหลวงตาหน่อยลงป่ะเขาจะอัดฉีด
เด็ก
ลงมาวันนี้นะเปียกเขาจะอัดฉีดไฟเขา
ลงมา
ลงไหม
พี่หน่อย
หลวงตาหน่อยลงป่ะ ไม่ลง
อ๋อวันนี้พี่หน่อยไม่ได้เตะค่ะ
แม่เสียดายวันนี้ ขยับ วันนี้ไม่ลงครับบอกไว้ก่อนนะหลวงตาหน่อยเพราะว่าเพิ่งปลงผมมาด้วยไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้า อุปสมบทแล้วโกงหลัง20โอ้โหนนท์เว้ยไก่แล้ว16 นาทีเศษเกือบจะ
จะรับหน้า พี่หน่อยจะรับ
17 วอร์มด้านนอกเลยนะห้วยภู
พี่หน่อยจะรับหน้า
ไฟเปล่า
พี่หน่อยจะรับหน้า
เอาดักเช้าไหม ดักหน้าเท้า ปับเพียบ
สวัสดีคุณสุรชัยนะคะคุณ
เปล่า 10 คะแนนผู้เล่นหมายเลข3ใช่ไหมในนนท์
วาสนานะคะ ธวัชชัย
ได้แต้ม
สวัสดีเฮิร์นฟ้านะคะตอนนี้
17 นาทีผ่าน
ผ่านไปแล้ว 17 นาทีนะคะ500 คะแนนพอดีนะคะ
เอาไว้นนท์บอย เราไม่ไฟเราก็ต้องเล่น25หลักพันมาอีก
สวัสดีค่ะพี่ชัยพรพ่วงเขียวนะคะจากสุราษฎร์นะคะ
10 คะแนนเบอร์ 5 ได้แต้ม บัตรการกุศลหมดยังครับสีเหลืองใบละ10 บาททุกปีนะผู้ชมนะ
สวัสดีคุณชวพงษ์ใช่ไหมคะ
อีกหนึ่งช่องทางที่จะร่วมด้วยช่วยกัน
อ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ
สร้างบุญสร้างกุศลให้กับทางวัด เอาไว้ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สวัสดีลูกผู้ใหญ่ตีนะคะวัดเนกขำนะคะ
บูรณะปฏิสังขรณ์หลายๆอย่างผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกระเบื้อง ค่าน้ำค่าไฟค่าดินสอสมุดปากกาพระภิกษุสามเณรในวัด
วัดเนกขำ มีลูกผู้ใหญ่ตีวัดเนกขำวัดเนกขำมีปีนี้มีตะกร้อไหม
เอาละตั้งมา ไฟดวง25เดี๋ยววันที่17วัดเทพคำยังไงรอนิดหนึ่งนะอีกประมาณ 3-4 วันนี้แหละเราจะโทรมาบอก
สวัสดีลูกผู้ใหญ่ตีนะคะ
วัดเทพคำแฟนๆแถวๆดำเนินสะดวกนะไฟเปล่าพิยะ
วัดเนกขำ วัดเนกขำยังไม่แน่ใจนะคะ
ได้แต้ม
เดี๋ยวอีก 3-4วันเขาจะโทรมา confirm นะคะ
ทำไม่เยอะพี่นันหลักพัน โอ้แล้ววันนี้หลวงตาไม่ลงด้วยพี่นัน
นี่แอดมินยังไม่ได้ลงโปรแกรมนะคะ
ยังไงเราก็มีโอกาสแล้ว
คือ
ไปกับไป 10 เอาละดนตั้ง
บางทีตะกร้อมันยังไม่นิ่งอะค่ะ
โอ้
เขายังไม่ confirm อะค่ะแอดมินก็ยังจะยังไม่กล้าลงเพจนะคะเพราะบางทีเขาก็ยกเลิกอย่างเงี้ยค่ะ
20 ช่วยกันช่วยกัน โอ้ โห ยังไงวันนี้เบอร์ 10 เอาละเจ็ดตั้ง แต่กับไปสี่ ข้างดวงเลยอีกยังไงยังไงเอาหมดแล้วครับบัตรการกุศลรอบแรก
วันนี้
บัตรการกุศล
ตะกร้อมีวันละ3คณะค่ะมีทั้งหมด3 คืนนะคะ
ไฟเป่าครั้งที่สอง
น็อกเลยนะคะ
ลุย ได้
สวัสดีลุงช้างค่ะสวัสดีคุณประกิตนะคะ
เอาละ เอาละลุยเลย เอาละโค้งหลัง3 คืนนะครับหน้ากุฏิพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
วันนี้ได้ดูได้ชมกันใครยังไม่ได้ปิดทองใครยังไม่ได้
540ค่ะ 540
ทำบุญก็เชิญนะครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็เดินทางไปนู่นแล้วครับที่อาสนะ
สวัสดีค่ะคุณศรีธนนชัยนะคะ
ด้านหน้าพระอุโบสถกองอำนวยการก็จะได้เจิมนะ
น่าจะ FC จากเชียงใหม่นะคะถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะ
หน้าทองไปขอบุญบารมีกันสำหรับวันนี้นะครับที่ด้านหน้า
สวัสดีคุณวิราชนะคะ
กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อเอาละตั้งแต่กลับไปสิบดีค่อยๆใครจะได้แชมป์ดูเอาใครจะได้แชมป์
สนุกนะคะกีฬาลอดห่วง ตะกร้อลอดห่วงเป็นกีฬาที่สนุกนะคะถ้าใคร
เอาละตั้ง ได้แต้มเบอร์สี่
ท่านใด เคยติดตามนะคะ
ลูกหน้าเท้า เบอร์คำที่สอง
อยากให้อนุรักษ์กันไว้นะคะ
บัตรการกุศลนะครับ
ตอนนี้วัยรุ่นก็มาเล่นกันเยอะนะคะ
แต่ บัตรการกุศลรอบ
สวัสดีคุณวิวัฒน์นะคะ
ปฐม